สวัสดีครับผมต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ วันนี้ มีพญาพาลีนะครับ สีแดงๆนะครับ สีแดงๆลงยาแดงนะครับ มีหนึ่งองค์ก็ มีเจ้าของแล้วนะครับ ตอนแรกก็เหลือองค์เดียวกะว่าจะเก็บไว้นะครับก็มีเจ้าของ นิมนต์ไปแล้วนะครับก็เตรียมตัวเดินทางนะครับก็ ขอให้ท่านได้ เลขสวยๆนะครับ เพราะซีลเดิมนะครับยังซีลเดิมอยู่นะครับขอให้ท่านได้เลขสวยๆให้ ได้เลขมงคลนะครับแล้วก็ได้เลข เมื่อได้ไปแล้วก็เสี่ยงโชคก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆ เจริญเจริญรวยล้านล้านนะครับด้วยบารมีหลวงปู่มหาศิลานะครับขอให้ท่าน เจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ รุ่นนี้นะครับในกลุ่มนะครับตามที่ เห็นนะครับและได้ดู ในกลุ่มนะครับก็ราคาก็แรงมากนะครับ ก็อยู่ ที่ 5-6 พันนะครับ 5-6 พันก็ดีใจด้วยนะครับที่ท่าน ประมูลแล้วก็ได้ ถือว่าราคายังไม่สูงนะครับก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับก็ดีใจด้วยนะครับก็ พระเลือกเจ้าของนะครับ ถือว่าเป็น บุญของท่านบารมีของท่านนะครับที่ มีโอกาสได้เหรียญของหลวงปู่นะครับโอเคครับขอให้หลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองและดูแล ท่านและครอบครัวให้ อยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆรวยๆตลอดไปครับสาธุ